เสร็จพี่เสือจนได้ครับสำหรับทางด้านไมเคิลโอลิเซ่ครับก็ลาก่อนครับโอลิเซ่ขอให้นายโชคดีครับเสียดายครับแมนยูไม่ได้นายมานะครับแต่ก็ทำไงได้นะครับเพราะแมนยูมันไม่ยื่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ Here we go ครับบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็บรรลุเงื่อนไขฉีกสัญญาของไมเคิลโอลิเซ่ไปที่เรียบร้อยครับสนนราคาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับเบื้องต้นนั้นก็น่าจะเป็น สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกกับอีก ห้า ล้าน add-on นะครับซึ่งเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยก็ตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานครับด้วยสัญญา ห้า ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ครับบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็เข้าตามตรอกออกตามประตูครับราคามีเท่าไหร่เขาก็ยื่นเท่านั้นไม่มีการเล่นเหลี่ยมอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวมาว่าไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์นะครับตอนนั้นคือตอนที่มีข่าวกับแมนยูนะครับแต่หารู้ไหมครับดีลนี้เนี่ยมีแค่ สาม ทีมเท่านั้นนะครับที่ยื่นนะไม่มีแมนยูนะครับนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลสุดท้ายครับทางด้านโอลิเซ่นี่ก็ได้เลือกทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับด้วยเหตุผลเป็นแค่อย่างเดียวเลยก็คือได้ไปเล่น ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับผมก็ว่ากันว่าครับดีลนี้เนี่ยพอบาเยิร์นยื่นเข้าไปปุ๊บทางด้านคริสตัลพาเลซก็ไม่งอแงครับตอบตกลงแล้วสุดท้ายโอลิเซ่ก็โอเค say yes เหมือนกันนะครับผมก็แสดงความยินดีกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทางด้านตัวของไมเคิลโอลิเซ่ด้วยนะครับซึ่งข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าฟาบริซิโอโรมาโนเป็นคนยืนยันเองเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ